ครับผู้ชายเข้าครัวพากินพาเที่ยวครับ สวัสดีครับ FC บอสโจ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC น้องอุ๋งอิ๋งนะครับ หายใจเข้าหายใจออกก็มีแต่สาวน้อยบ้านแพงคือเก่าคือเก่านะครับวันนี้นะครับด่วนครับด่วนครับนะครับ มาแล้วนะครับหวยบอสโจนะครับเพิ่นไปที่วัดหัวลำโพงมานะอ่าหลังจากนะครับ หลังจากที่บอสโจออกจากสตูดิโอเวิร์กพอยต์นะครับ ไปถ่ายรายการหมอลำไอดอลนะครับ หลังจากเพิ่นออกจากสตูดิโอแล้วเพิ่นก็ตรงดิ่งมาที่นะครับ มาที่วัดหัวลำโพงนะครับ ซึ่งเป็นวัดที่เพิ่นมักสิไปทำบุญดูๆนะครับ ไปบ่อยๆนะครับ วัดหัวลำโพงนะครับ
ห้าครับ
ครับ
ซึ่งงวดที่แล้วนะครับบอสก็ไป
ตัวสามเลยครับเด้อ
ไปไหว้นะครับ
สามแล้วอะ
งวดที่แล้วหรืองวดก่อนงวดใดเนี่ยงวด
ซองต่อไปนะครับ
เอา
งวดก่อนนะครับ ประมาณนี้แหละงวดที่ผ่านมานะครับ เพิ่นได้หก
เอา
นะครับ ได้หก
อืมพี่น้อง
ห้าสี่
ห้าสี่นะฮะนี่ครับ
อ่า
อ่าห้าสี่ครับ
มีหกตัวเดียวนะครับ ติดมานะครับเพิ่นว่ามีตัวใดก็ได้เลขขอให้เข้า
ห้าสี่เนาะ
ครับ
นะครับ ถ้า
ห้าสี่
เอาบันสามตัว
ถ้ามีก็จะกลับไปไหว้อีกนะครับ
สามตัวบน
เพิ่นก็ต้องตามอ่าทำตามสัญญานะครับ
เออสามตัวบนสามตัวบน
ตัวรางวัลที่หนึ่ง
บอสโจนะครับไป
เอา
เพิ่นกลับไปไหว้นะครับมื้อนี้ก็อ่ามื้อมื้อคืนนี้นะครับ ไปไหว้นะครับอ่าไปไหว้แล้วเพิ่นก็จับลูกปิงปองคือเก่านะครับ ปรากฏว่านะครับ จับเทื่อแรกนะครับสองตัวนะครับ ได้เลขห้ากับเลขสี่นะครับพอจับอีกสามตัวนะครับ เลขท้ายรางวัลที่หนึ่งนะครับ ได้เลขแปดเก้าสองนะครับสองตัวห้าสี่นะครับสามตัวแปดเก้าสองนะครับก็พอเสร็จแล้วประกาศยางเลาะไปหาซื้อนะครับ ซื้อลอตเตอรี่นะครับ รางวัลที่หนึ่งนะครับก็ไปเหมานำแม่ค้านะครับแม่ค้าลอตเตอรี่นะครับก็ได้มาหลายหลายเติบนะครับ ซึ่งซึ่งบอสโจนะครับพี่น้องสีสังเกตเห็นเพิ่นมักสีมักทำบุญนะครับ มักทำบุญนะครับ นอกจากเพิ่นมีจิตใจดีแล้วนะครับ เพิ่นก็ยังมักทำบุญนะครับบ่ว่าจะเป็นทำบุญตามวัดนะครับ ตามวัดตามว่านะครับ หรือว่าทำบุญกับคนนะครับให้ทานนะครับ ประมาณนี้นะครับ บอสโจเพิ่นถึงได้เจริญรุ่งเรืองนะครับมื้อนี้ก็เพิ่นก็ไปวัดหัวลำโพงมานะครับก็มี FC แฟนคลับเห็นก็ถามนะครับ ถามไทยบอสโจนะครับพ่อค้าขายลอตเตอรี่ก็จำได้นะครับเพิ่นไปจับรางวัลมานะเพิ่นก็มาหาเลาะซื้อพ่อค้าแม่ค้าก็จำได้นะครับ บางคนบางคนเห็นเห็นเพิ่นแล้วนะครับ ก็ทักว่าอ้าวงวดที่แล้วคือบ่เห็นนะครับงวดที่แล้วแม่ค้าบ่อยู่นะครับเพิ่นก็ก็เลยบ่เจอกันนะครับ วันนี้บอสโจก็มาให้โชคอีกนะครับ พี่น้องก็ ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ การเล่นเล่นได้ก็อย่าหลายนะครับเล่นพอได้ลุ้นตอนบ่ายๆนะครับ รัฐบาลไทยนะครับ อ่า สองเอ่อสองตัวนะครับห้าสี่ย้ำนะครับห้าสี่นะครับเลขท้าย สามตัวรางวัลที่หนึ่งนะครับ สามตัวเลขท้ายสามตัวรางวัลที่หนึ่งนะครับแปดเก้าสองนะครับพี่น้องครับไปหาเบิ่งเอานะครับ คือตอนนี้ก็ยัง ยังพอมีเวลานะครับ พี่น้องไปหาตามแผงลอตเตอรี่เพราะว่ามื้อนี้ ตอนนี้ก็เพิ่งแปดเก้าโมงนะครับเก้าโมงกว่าๆนะครับ พี่น้องยังมีเวลาไปหานะครับ ไปหา ไปหาเบิ่งรางวงรางวัลนะครับ ครับพอมีเวลานะครับ บอสโจนะครับเพิ่น เพิ่นไปจับอ่าปิงปองแล้วนะครับ ไปหาซื้อลอตเตอรี่แล้วเพิ่นก็ไป ไปนั่งกินข้าวนะครับ ไปนั่งกินข้าวอยู่ อ่าแถวๆปทุมวันนะครับ เพิ่นก็เบิ่ง เบิ่งรายการนะครับ รายการที่เพิ่นไปถ่ายเป็นอ่า เป็นหนังสั้นนะครับ สาวน้อยเดอะซีรีส์นะครับ ก็กินข้าวไปนำเบิ่งไปนำนะครับ ปรากฏว่า ช่วงนั้นนะครับ สาวน้อยเดอะซีรีส์นะครับ คนติดตามคนเบิ่งนะครับ เบิ่งหลายนะครับ ยอดวิวในการเบิ่งนะครับ อ่าจนนะครับจน จนได้เป็นเกือบแสนละช่วงนั้นนะครับ ตอนที่บอสโจไปนั่งกินข้าวนะครับ หลังจากนั้นมาก็บ่โดนก็ ติดหนึ่งอ่าติดสิบเอ็ดมาแรงนะครับ ติดสิบเอ็ดมาแรงนะครับติดสิบมาแรงนะครับ อ่าซึ่งเป็น ละครที่เบิ่งแล้วตลกนะครับ ตลกเบาสมองนะครับ เป็นอ่าอีหยังที่ว่า น่าเบิ่งนะครับ เป็นละครที่นักแสดงแต่ละคนก็แสดงได้สมบทบาทนะครับบ่ว่าจะเป็น อ่าเสี่ยนนท์นะครับ บอสโจนะครับ กานต์ชัยวิไลศิลป์หรือยายไล่นะครับพ่อแหลมนะครับ เงาะนะครับ แล้วก็ ยาวนะครับ ก็ ดาราอีกหลายผู้หลายคนนะครับ ที่บ่ได้เอ่ยนะครับปอมแปมนะครับออมแอม นะครับยายเวอร์นะครับ ทุกคนเล่นในสมบทบาทนะครับบอสโจเพิ่นก็นั่งเบิ่งไปนำนะครับ จน ใน จนช่วงนะครับ ดึกๆมานะครับ ติดสิบเอ็ดมาแรงนะครับ ละครเรื่องนี้นะครับเพิ่นก็ทุ่มเต็มที่นะครับ อ่า เพราะว่าดนตรงดนตรีเพิ่นรู้สึกว่าเพิ่นทำใหม่เบิดนะครับ ของบอสโจนะครับ เฮ็ดดนตรีประกอบละครนะครับ อ่าดนตรีสนุกกับสนุกดนตรีทอดตอนเช้าๆกับดนตรีเช้านะครับ ซึ่งตอนนี้เป็นตอนแรกนะครับ คิดว่านาสิ ขึ้นมาอันดับสูงๆนะครับ อาจจะอันดับสิบอันดับแปดอันดับเก้าขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ฝากพี่น้องติดตามรับชมนะครับละครสาวน้อยเดอะซีรีส์นะครับ อ่าซึ่ง ซึ่งตอนต่อไปนะครับสิมีนะครับ น้องอุ๋งอิ๋งออกฉากนำนะครับ พี่น้อง ฝากพี่น้องติดตามรับชมในตอนต่อไปนะครับ สาวน้อยเดอะซีรีส์นะครับ อ่าสรุปนะครับบอสโจมื้อนี้เพิ่นไปวัดหัวลำโพงมานะครับ อ่า ไปไหว้พระนะครับ จับลูกปิงปองนะครับออกมานะครับ ได้นะครับสองตัวคือห้าสี่นะครับ สามตัวคือ แปดเก้าสองนะครับ อ่ะพี่น้อง ทางบ้านนะครับ พี่น้องนะครับฟ้าวไปนะครับ ตอนนี้ยังพอทันนะครับ อ่า เดี๋ยวมาลุ้นกันช่วงบ่ายๆนะครับลุ้นกันช่วงบ่ายๆว่าหวย ออกมาสิมันเลขตัวนี้บอนะครับเลขที่บอสโจไปจับมาเมื่อนี้นะครับ ฝากนะครับ FC สาวน้อย FC บอสโจ FC น้องอุ๋งอิ๋งครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ช่องผู้ชายเข้าครัวพากินพาเที่ยวนะครับ ฝากน้ำเด้อครับ FC น้องอุ๋งอิ๋งครับ สวัสดีครับ